สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจนงค่ะ
โกโก้ปั่น แล้วนี่เอาอย่าง
เพื่อนๆจ้าเมื่อนี้มาหล่อนทองคาเฟ่นะคะเพื่อนๆเห็นบอกคุณป้ายแดงๆนะคะ
เอานมโกโก้ปั่นแล้วเขา
ร่อนทองคาเฟ่นะคะเพื่อนๆจ้าบรรยากาศอุ้ยเป็นตะนอนป่ะเพื่อนๆ ก็อยู่เท่าไหร่ยังไม่ทันหูบ่อีก2 มื้อบ่แล้วสิเปิดอ๋ออีก2 วันนะคะ
เปิด10 โมง
เปิด10 โมงถึง2 ทุ่มแต่ว่ารีสอร์ทนอนได้หลายอันอยู่ได้เลยแม่นบ่
ครับ ช่วงบรรยากาศแน่ๆกันนั่ง
โอ้ยสุดยอดเลยเพื่อนๆเบิ่งที่หลาเป็นตามาพักบ่เพื่อนๆอันนี้อยู่บ่ไกลจากอำเภอสตึกนะคะเพื่อนๆ จากสตึกมานี่จากกิโล
5 กิโลครับ
อ๋อจากสตึกมานี่15 กิโลนะคะ
จากเมืองมา
จากเมืองบุรีรัมย์มากับ30 กิโลเนาะบ้านจากบ้านเจนงมานี่ก็ประมาณ20 กิโลเนาะ ไม่ถึง30แล้วลูกเนาะ20 กิโลจากบ้านเจนงมานะคะเพื่อนๆจ๋าบรรยากาศดีมากนะคะฝั่งนั้นจะไปเล่นน้ำได้เด้อเพื่อนๆเด้อ ฝั่งนู้นจะไปเล่นน้ำได้เลยนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรีสอร์ทนะคะอุ้ยสนใจนะคะรีสอร์ทอ่ะ
ย่างไทยอะไรนะครับ
โอ้ยรีสอร์ทดีมากเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยไหมคะ สวยจังเลยนะคะเจนงชอบจังเลยนะคะ ชอบบรรยากาศอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเจนงสิไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อประมาณสัก
เอาตำใช่ไหม
พักหนึ่งก่อนนะคะสิไลฟ์สดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ บรรยากาศดีมากมายนะคะ ดีจริง ๆนะคะ สุดยอดเลยนะคะเล่นน้ำน้องจัสมินอยากเล่นน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า
คนขับกินเบียร์
ต่อค่ะเพื่อนๆจ๋า
เปลี่ยนเป็นลิโอเป็น เป๊ปซี่
ร่อนทองคาเฟ่นะคะเพื่อนๆน่านางมากๆเลยนะคะ โอ้ยสิมาจองนอนซะบ่คนเดียวนี่เฮ้ยจะเป็นตานอนบ่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวสั่งซ้ำอีกก่อนเดี๋ยวเขาสั่งอีก
บรรยากาศดีมากๆเลย
เขามา สอง
บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
ยังคิดว่า
บรรยากาศดีมากๆเอายำทะเลไงลูกเอายำทะเลมา เอายำทะเลหนูเอายำทะเล
ยำก็มี
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ไม่มีทุกอย่าง
บรรยากาศดีจังเลยเพื่อนๆจ้ามาเด้อมาเด้อมาเที่ยวหล่อนทองคาเฟ่นำกันกับเจน้องเด้อเพื่อนๆจ้า นี่นะคะป้าย ล่อนทองคาเฟ่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดีเวอร์เลยเนาะ
ฮันนี่ทู
สุดยอดเลยนะคะ
นูเทลล่า นูเทลล่ามันช็อกโกแลตใช่ไหม